สปอร์ตตัวพันดาวน้อยต้องทำยังไง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PJ MOTOR CHANNEL อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มากับเจ้า Sport Replica นะครับ ทั้ง สอง รุ่นทั้ง ZX10R แล้วก็ ZX6R นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า Sport ตัวพันดาวน้อยต้องทำยังไงสำหรับ ZX10 นะครับ เดือนนี้ต้องบอกว่าโปรนี่ตั้งแต่จัดโปรมาผมไม่เคยเห็น Kawasaki จัดโปรแรงขนาดนี้เลยนะครับ ZX10R นะครับ ดาวไม่ต้องค้ำประกันเลย ดาวเท่าไหร่ฮะให้ทาย ดาวอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท เท่านั้นเองนะครับ ฟังไม่ผิดครับทุกท่าน ดาวแค่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ไม่ต้องค้ำประกันท่านก็ ได้เจ้าคันนี้ไปขี่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอาชีพของลูกค้าด้วยนะครับนะฮะสำหรับเจ้า ZX6R นะครับก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ดาวเท่าไหร่ คันนี้ดาวที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องค้ำประกันด้วยนะฮะท่านไหนสนใจ สอง รุ่นนี้ก็มาคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นว่าทำยังไงผมถึงจะได้ดาว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท หรือผมจะได้ดาว สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ทางเราพร้อมจะช่วยดันลูกค้าทุกเคสอยู่แล้วนะครับสำหรับโปรของเจ้า ZX10R เดือนนี้นะครับ gift voucher นะครับ ZX10R เดือนนี้สูงสุดถึง แปดหมื่น บาท พร้อมกับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย แถมทะเบียนพรบนะครับ นอกจากนี้ยังได้ของ gift set จากเอลนะครับเพิ่มเติมได้เสื้อแชมป์ของโจนาธานเลียเพิ่มเติมไปอีกนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ท่านใดที่เล็งๆไว้อยู่นะครับ ก็อย่ารอช้านะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะฮะถ้าอาจจะคิดว่าเอ้ยโปรเดือนหน้ายังไงก็แรงกว่าเดือนนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจนะฮะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ที่ใครอยากได้สปอร์ตตัวพันหรือสนใจ ZX10R อยู่ก็รีบจัดกันเลยนะครับ ส่วนเจ้า ZX6R เดือนนี้ก็ gift voucher สูงสุด ห้าหมื่นห้าพัน บาท แถมประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย แถมทะเบียนพรบนะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามดูนะฮะ บางท่านอาจจะมองว่าโอ้ย ZX10 ใหญ่ไปสำหรับถนนเมืองไทย ขอสักคลาสสปอร์ต หกร้อยซีซี ก็มีเจ้า ZX6R รองรับอยู่ครับผม